อันนี้เอาตรงนี้ขั้นตอนที่1นะคะถ่ายยัง ขั้นตอนที่1นะคะต้องรีดด้านหลังของปกคอเสื้อก่อนนะคะรีดหลังๆของปกคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วรีดขั้นตอนที่2ก็คือรีดด้านหน้าของปกคอเสื้อนะคะ จะเห็นว่ามีตรายี่ห้อตรงนี้นะคะ ขั้นตอนที่3นักเรียนต้องดูตรง สาบเสื้อถ้าเป็นผู้ชายจะมีเกล็ดถ้าเป็นผู้หญิงตรงนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะเราต้องรีดด้านในของ สาบเสื้อก่อน นะคะรีดด้านในก่อน รีดด้านในก่อน ไปปื๊ดด้านในเรียบร้อยแล้วก็กลับมาใช้ ปกไอ้มุมสามเหลี่ยมของเตารีดนะคะของโต๊ะรีดผ้านะคะให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็รีดตรงสาบเสื้อ นะคะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนทั่ว ในกรณีที่ตรง วงแขนของเสื้อนี้นะคะมันรีดยากใช่ไหมนักเรียนก็ใช้ ตรงนี้ดันเข้ามาช่วยแล้วก็รีดแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดึงเสื้อมาพยายามอย่าให้ตัวส่วนที่เรารีดแล้วเนี่ยลงไปกองข้างล่างนะคะ ค่อยๆดึงมานะคะรีดไป เห็นไหมคะด้านตรงวงแขนมันลำบากมันยากแล้วก็ไปเอามุมโต๊ะรีดผ้าเข้ามาช่วยนะคะ รีดตัวถ้าเป็นเสื้อของผู้ชายในกรณีนี้เรามีตะเข็บด้านหลังเนาะเรายังไม่ต้องไปรีดตรงนี้ ให้รีดให้ถึงแค่ตรงรอยตะเข็บตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะ มารีดตรงรอยต่อกันทีหลังนะคะรีดไป ปื๊ด รีดไปตรงวงแขนที่คุณครูบอกไปนะคะทำเหมือนกันเหมือนกับด้านเมื่อกี้นะคะ รอยต่อของ วงแขนรีดไปนะคะ ในกรณีที่เมื่อมาถึงตรงกระดุมด้านสาบที่มีกระดุมนะคะนักเรียนต้องใช้ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมให้เป็นประโยชน์นะคะก็คือ เอาสามเหลี่ยมเนี่ยเข้าไปตรงช่องว่างระหว่างกระดุมนะคะ ใช้ความร้อนทำให้ผ้าตรงรังดุมเนี่ยตายนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอน ต่อมานะคะ ถ้าเป็นในกรณีเสื้อของผู้ชายเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าให้เว้นไว้ใช่ไหมนี่มันมีสาบต่อด้านหลังนักเรียนจำไว้เลยว่าเสื้อที่มีตะเข็บต่อเป็นสาบด้านหลังนักเรียนไม่ต้องมีกลีบตรงบ่าให้นักเรียนดึงรอยต่อของตะเข็บตรงนี้มานะคะดึงเสื้อให้มันได้แกนสมมาตรหมายความว่าให้ตะเข็บมันเท่ากัน แบบนี้แล้วก็เร่งเตารีดให้มีอุณหภูมิพอดีกับเสื้อแล้วก็รีดลงไปทีนี้ชุดนักเรียนผู้ชายเสื้อนักเรียนผู้ชายก็จะไม่มีกลีบตรงบ่านะคะ ให้ฆ่ากลีบให้ตายเลยอย่างนี้นะคะ รีดให้เรียบ ก็จะได้ความเรียบจากเอาตรงนี้ออกไปก่อน เห็นไหมคะตรงนี้มันจะเรียบเมื่อกี้ที่เราเว้นไว้ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายของการรีดเสื้อจำไว้เลยก็คือส่วนที่เรียกว่าแขนเสื้อ นักเรียนจะต้องรีดจาก ตะเข็บด้านข้างใต้รักแร้วงใต้วงรักแร้ของนักเรียนเนี่ยนะคะ รีดขึ้นไปแล้วก็ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาทีนี้เนี่ยกลีบที่มันถูกไล่มาเนี่ยอันนี้คือกลีบที่ถูกต้อง นะคะอย่าลืมปรับอุณหภูมิของเตารีดให้มันพอดีกับเสื้อไม่ใช่รีดไปแล้วควันขึ้นมาดำๆติดเตารีดนะคะเห็นไหมคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน รีดตั้งแต่ตรงใต้รักแร้ แล้วก็ ดันเตารีดขึ้นไป ทีนี้ในกรณีที่เสื้อของใครที่มีกลีบหลายกลีบต่อไปนี้ถ้านักเรียนรีดแบบที่คุณครูบอกก็จะเหลือแค่กลีบเดียว กดเตารีดไป เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ได้เสื้อที่เรียบร้อยนะคะ